ไป ประมาณแรงๆสิมีแรง
มีแค่นี้ถ้าแรงอยู่นี้กูก็ปั๊มเองแล้วกูก็หั่นเองแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูจับใบมีดอยู่
มาแล้วเราจะมาสาธิตจากที่วันก่อนเราสัญญากันไว้เนอะหมายเนาะ
ไม่รู้
เราก็จะมาทำให้ทุกคนดูว่าแต่ละอันที่เราเอามาเนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไงซึ่งเราได้ตัวนี้มาแล้วคราวที่แล้วเราขัดตัวนี้
ก็คงใช่มั้ง
แต่ละอันก็จะราคาต่างกันเนาะอันนี้ก็จะประมาณแบบ200 200 300อันนี้ก็คือราคาประมาณไม่ถึง100ส่วนตัวนี้ก็เป็นเครื่องทำความสะอาดนะครับก็ราคาย่อมเยาครับประมาณ200 บาทลองดูว่าเป็น robot ราคา200 บาทจะทำความสะอาดให้เราได้ในลักษณะไหนบ้างมาเลยมาแกะก่อนทีนี้ไม่มีที่แกะ
มี
ว้า มามันหั่นไม่ได้เอาใช้กัน
ใช้
นี่คือกล่องแรกของเรานะครับเทรน เฮ้ยเขามีนี่ให้ด้วยแหละเอาไว้ปัดนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคนมันให้เรามาประกอบเองด้วยอะมาคืออะไรวะเนี่ย
เอาไว้ไหน
เราลองดูนะ เอาก็หลุดอีก
มึงจะใส่ถึงพรุ่งนี้วะ
ใส่แล้วใส่อย่างนี้ไว้ก่อนอันนี้อันแรก
ดูสิ
ไว้ก่อน1อันผ่านไป อันนี้เป็นที่2ของเรานะครับเครื่องนี้มันไม่ได้เสียบปลั๊กข้อดีของมันคือ
เหรอ ไม่ต้องกลัวไฟช็อตตาย
ไม่มีอะไรเลยข้างในมีแค่นี้ วิธีการปั่นของมันก็คือง่ายมากก็คือเป็นการดึง ซึ่งหม่าม้าจะต้องเป็นคนดึงแล้วหมาได้ออกกำลังกาย ผ่านไปชิ้นที่2ชิ้นที่3คือตัวนี้มันคืออันเดียวกันหรือเปล่าวะ
แต่มันกล่องไม่เหมือนกันนะ
กล่องมันไม่เหมือนกันอะแล้วก็ไม่มีแปรงปัดมาให้ด้วย
ไม่มีแปรงปัด ก็โอเคมันแปลกไปตรงนี้
เอามันคนละยี่ห้อเหรอคนละบริษัท
เพราะบริษัทนี้เป็นภาษาอังกฤษหมด
เดี๋ยวลองดูนะครับว่าไหนมันจะแน่กว่ากัน ชิ้นสุดท้ายของเครื่องปั่นเรานะครับเราก็จะมาโชว์ทุกคนว่ามีอะไรบ้างอ๋ออันนี้เป็นปุ่มกดเด้อเลิศว่ะเดี๋ยวลองมาดูว่าตัวไหนแน่กว่ากันนะครับ คือเราคิดอยู่แล้วว่ามันต้องเละเทะแน่นอนเราก็เลยคิดว่าเราจะมีหุ่นยนต์ robot ทำความสะอาดจากประเทศจีนมานะครับแทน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 แปรง
ระวัง ค่ะ
เขาจะมีตัวทำความสะอาดให้ 2อัน
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะนี่คือทำอะไรเอามาปะหน้า
แล้วนี้ก็คือเครื่อง ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าตอนจบเขาจะทำความสะอาดให้เราเป็นยังไงอ่ะโอ้เป็นยังไงมันจะดียังไงอ่ะ
เกลี้ยงเก่าแค่ไหน
เรียบร้อยนะครับแกะกล่องมาแล้วสภาพหน้าตาสี่ตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่วันนี้เราจะมาดูกันก็คือ2ตัวนี้
ของชิ้น
2ชิ้นนี้2ตัวที่เหมือนกันมากนะครับแต่ตัวไหนคือของจริงของปลอมเราจะมาดูกันนะครับวันนี้นะครับนี่คือของของเราครับที่จะเทสกันในวันนี้นะครับก็จะมีมันฝรั่งอันนี้คืออะไรหมา
ข่า
อันนี้คืออะไรหมา
ตะไคร้
อันนี้ละครับ
ถั่วเขียวถั่วแดงหลวงมะขาม
เม็ดมะขามนะครับเมื่อเป็นผงปุ๊บเนี่ยเขาจะไปชงกินเป็นกาแฟนี่
เม็ดมะขาม
ตัวไหนจะทำให้หมาพึงพอใจที่สุดนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยไป อ่ะเปิดฝา อ่ะใส่ไปก่อนเลยไป โอเค ปิดฝานะ มาหมาต้องดึง
กูดึงได้ไหวเหรอวะ
ไหวสิเนี่ยผมเป็นผู้ชายโหต้องแบบนี้
เหรอเอางั้นกูเลิกแล้ว
เอาหมาดึงก่อน
มันดึงไม่ได้จะปิวไปก่อน
หมาแรงๆสิมีแรง
มีแค่นี้ถ้าแรงอยู่นี้กูก็ปั๊มเองแล้วกูก็หั่นเองแล้ว
อีกทีนึงเร็วมีแรงดึงแรงๆเลยดึงแรงๆมันจะขนาดนั้นเชียว1
มันไม่มีแรง
2 3
ตัวนี้ก็เอาเป็นว่าตัวนี้ไม่ได้
เหงื่อแตกแล้ว
แต่ถ้าหาว่านั่นก็ต้องหั่นให้ชิ้นเล็กแล้วค่อยใส่
อ่ะอาจจะต้องสั่นเป็นชิ้นเล็กเอามาเอาอะไรเอามีดมาอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูจับใบมีดอยู่
โชว์ความเป็นแม่บ้านแม่เรือน2 EP แล้วนะต้องมีคนมาจีบแล้วเอาจริงๆ
ก็ถ้าใครดวงชะตาดีก็คงได้ไปมั้ง
สินเสมอแล้วเจอกันนะจ๊ะแสดง หมาเอาใหม่ ใบหมาไปดึงดึงเอ้ยมาแล้วไปมาดึงดึง
โน หมดแรง แต่กว่าจะได้ก็เหงื่อแตกอะ
ออกมาแล้วนะครับก็คือประมาณนี้นะครับของเครื่องนี้อันนี้ครับคือราคาไม่ถึงร้อยเราจะมากดพร้อมกัน5 4 3 2ไป
ของที่ฉันโอ้ยแจ๋วเลยค่ะแต่ของคุณ
ไม่มันต้องกดฝาไว้
ลองดูว่า
1 2 3
มันไม่ไปอ่ะต้องหั่นอ่ะเป็นไปไม่ได้
อันนี้
เป็นไปไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เหรอ
เจ๊งนะเจ๊งแล้ว
1 2 3เฮ้ยนางก็มาอยู่ออกมานะครับ3อันนะครับนี่อันนี้คือตัวสีฟ้านะจ๊ะอันนี้
สเตนเลสอันนี้สเตนเลส
สแตนเลสสแตนเลสสแตนเลสอันนี้สีชมพู
เราว่าหยาบกว่า
มันจะเป็นหยาบๆหน่อยอันนี้สีชมพูอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้อ่ะก็จะหยาบสุด
ถ้าจะต้องใช้เครื่องแล้วยังต้องมาตำมาซอยก็ไม่จำเป็นแล้ว
เมื่อกี้นี้ผ่านไปแล้วนะครับกับอะไรนะมา
ค่ะ
ขาก็จะเห็นแล้วนะครับ
ตอนนี้ตะไคร้
ใช่ตะไคร้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาตัวนี้ก่อนเลย1 2 3
เหนื่อยนะ
มาจากการ
ก็ได้อยู่ เจ๊ง เจ๊งไปแล้ว <laughs> เจ๊งอะทำไงอะทำไม่ได้ทำไปจะต้องคอยมากังวลขนาดนี้
อันนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้ถัดมาครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเกิดเราปิดฝาแน่นๆมันจะกระเด้งไหมเหมือนครั้งแรก1 2 3
วันนี้สีชมพูชนะ
มาดูอันแรกครับอันนี้คือพลังงานมือครับพลังงานมือเป็นอย่างนี้นี่
พลังธรรมชาติ
อันนี้คือตัวสีฟ้าคือมันก็ฝอยนะเนี่ยขนาดเขย่าแล้วนะก็จะเป็นก้อนอยู่
ก็ยังเป็นก้อนอยู่
อันนี้ตัวสีเทาคือละเอียดเหมือนกันแต่เป็นอย่างนี้เลย มันละเอียดมากเลยตัวสุดท้ายก็คือ
ละเอียด ตัวชมพู
ชมพูของมาม่าก็จะหยาบในระดับนี้
นี่ไม่หยุดเลยนะนี่
อันจริงๆตัวนี้เร็วสุดนะตัวนี้มันแบบต้องเขย่านิดนึงอ่ะแต่นี้ละเอียดสองตัวนี้จะละเอียดสุดอ่ะโอเค อ่ะทีนี้ต่อไปครับเราก็จะใส่ถั่วเขียวอ่ะก็ลองดูว่ามันจะบดได้ขนาดไหนเนาะ อ่ะอย่างละ3ช้อนนะ
อย่างละ3ช้อน
อ่ะโอเคมาอ่ะคุณแม่
มันเข้าล็อกแน่นอนแล้วนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วอ่ะคุณแม่
เป็นเม็ดเม็ดอยู่เลย เหนื่อย
5 4 3 2ไป ผลงานของอันแรกจากตอนที่เอาลงไปก็คือมันก็ยังเป็นเม็ดอยู่เลยอ่ะเนี่ยมันก็ยังเป็นเม็ดอ่ะมันยังกิ้งอยู่เลยเนี่ยถัดมานี่หมามันก็มีความละเอียดอยู่เหมือนเนี่ยมันเหมือนมันต้องเขย่านิดนึงเด้อ
ยังคงเป็นเม็ด ยังกิ้งอยู่เลย ทำไปเขย่าไปเหรอ
เหมือนกับต้องทำไปเขย่าไปนิดนึงทีนี้อันนี้เป็นอีกตัวนึงอุ้ยอันนี้ป่นเลยไม่ได้เขย่าด้วยนะเป็นผงอย่างนี้เลยนะ
นะถึงจะได้เปรียบเทียบ เทียบกว่าเยอะปน อันนี้
นี่ตัวของคุณแม่
จะตัวเขียวอ่ะ
ก็ไม่ค่อยต่างกับตัวแรกเท่าไหร่ก็เป็นเม็ดๆนี้แตกบ้าง
แตกบ้างไม่แตกบ้าง
โอเคดูตัวถัดไป ต่อไปนะครับจะเป็นถั่วแดงหลวง
อันนี้เป็นถั่วแดงหลวง เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่อ่ะ ไปมาโอ้ยออกแรงเลยเร็วออกเร็ว ออกเร็วออกเร็ว เลยอ่ะ
แค่นี้
แล้วมาดูแรกครับ ก็คือยังเป็น
ได้แค่แตกแตก
แตกๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้ขนาดนั้นทีนี้ถัดมามันก็มีส่วนที่แตกละเอียดแล้วก็ที่ไม่แตกละเอียด
แตกแตกแตก
นี่แบบนี้
ไม่ smooth อ่ะพูดง่ายๆไม่ smooth
มันยังมีส่วนที่ แตกแบบ
ไอตัวนี้ทำไมชอบมีเหลือไว้อะ
ใช่อันนี้มันจะผสมผสมกันหน่อยส่วนตัวนี้อันนี้ตัวนี้ข้างอุ้ยหอมนะ
ตัวนี้โอเคเพราะมัน
อันนี้ค่อนข้างละเอียดเลย
ละเอียดเลยอ่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ
ตัวนี้ก็พอกับอัตโนมือ
ตัวนี้ก็คือพอๆกับอัตโนมือตัวนี้มันก็จะแบบมีความพอๆกับอัตโนมือแต่อาจจะแบบ มีความหยาบกว่าหน่อยนี่อ่ะมีความละเอียดกว่าหน่อยโอเคป่ะ
มากกว่า
ถัดมาก็คือจะเป็น เม็ดมะขามคั่ว ที่เราตั้งใจที่จะทำให้มันเป็น
กาแฟผง
กาแฟผง
แต่มันคงไม่ผง มันคงไม่ผงอะพอเคล็ดแล้ว ก็อย่างที่พูดน่าจะทำได้แค่กระเทียม
อันนี้นะครับไปแล้ว1อัน
เหนื่อย
อันนี้นะครับก็คือจากการใช้
อัตโนมือ
อัตโนมือ
แค่กระเทาะเปลือก
แค่กระเทาะเปลือกมันออกมาอันนี้2มาดูตัวที่ ปั่นค่อนข้างละเอียดของเราดูบ้างดีอยู่นะครับ ได้อยู่แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เป็นผงมากนะครับก็จะมีความหยาบความละเอียดผสมกัน
ตัวโปรดตัวโปรด
อันนี้ตัวโปรดที่คนความหวานของคุณแม่อันนี้ก็คือดูละเอียดสุดจริงๆก็เป็นประมาณนี้
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ตัวสีชมพูของเราบ้างนะครับมันจะมีความเป็นผงอยู่นี่
แต่หยาบเยอะกว่า
แต่หยาบเยอะกว่าก็คือตัวนี้ ละเอียดสุดลองมาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วค่อยเป็นตัวนี้ตัวนี้ต่อไปเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะก็คือเป็นเนื้อนั่นเอง
ใช่ เนื้อหมู เราเห็นเขาทำเขาไม่หา
อันนี้เป็นเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูหน้าที่ของหมาในการ
มันไม่มีทางเป็นไปได้นะ
ไป เอ้ยมันก็ไปอยู่นะนี่
มันเป็นเนื้อมันนิ่มกว่าแต่ว่าจะให้ละเอียดแค่ไหนอีกเรื่อง
ไป อุ้ยไปมาสู้มาอย่าท้อสู้เราต้องสู้ใช่ไป
พอแล้วเว้ยกูไม่ไหวแล้ว มันก็ยังเป็นชิ้นอยู่
ก็เหงื่อแตกกันนะครับผู้ชมมาครับทุกท่านพร้อม เฮ้ยดูนี้ดูดีอ่ะ
อันนี้น่าจะได้
เปิดแฟบ อันนี้คือพลังงานมือพลังงานมือจะหน้าตามาเป็นงี้
เข้าใจว่าหยาบอ่ะ
เนี่ยมันยังเป็นก้อนอย่างนี้เลยมันไม่ขาด
อ๋อมันยังเป็นก้อนเพียงแต่มันก็เละ
มันไม่ขาดอ่ะอันนี้ energy มือไม่ขาด
ไม่คุย
อันนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นคนแก่อันนี้ก็คือไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องแล้วใช้ไม่ได้แล้วไม่ต้องเปิดแล้วทุบทิ้งแม่งไปเลย
อันนี้ได้มาเอ้ยเป็นหมูสับปะอันนี้ถือว่าเละปะ
เละแล้วนะ
อันนี้เละใช่ไหม
ใช้ได้ใช้
อันนี้เละอันนี้ดีตัวนี้โอ้โห
เนียนเลยเหรอ
เป็นก้อนเลยเป็นก้อนเลยจ้ะ
ไม่ขาดเหรอ
ไม่ขาดเลยอ่ะหมางงมากทำไมมัน
มันแล้วแต่กรณีเปล่าวะ
ดูดิ
เออว่ะ
ตัวสีสแตนเลสอะพูดตรงๆเลยนะคือเลวร้ายกว่าตัว
ปั่นมือ
ปั่นมืออะคือปั่นมือเนี่ยนะ มันยังมีเป็นก้อนๆอย่างนี้นะหลุดบ้างนะเป็นฝอยๆบ้างนะแต่คือตัวสแตนเลสของตัวเนื้อเนี่ยก็คือเป็นก้อนชิ้นอย่างนี้นะอันนี้คือชิ้นๆของตัวสแตนเลสนะ และอันนี้ก็คือตัวของที่ใช้ energy มือ energy มือยังแบบยังเละกว่าเลยอ่ะนี้ของมาม่าสีชมพูของเรานะครับตัวสีชมพูของเราดูดีนะเป็นหมูสับนี้
เย็นๆผ้านี่ไม่ได้ และเป็นโจ๊กมันก็ดีอ่ะมันก็ปั้นได้ไงก็โอเคเลยอ่ะเป็นหมูสับเลยไง
นี่อันนี้เป็นหมูสับเลยคือเหมือนอันนี้จะเละกว่าปะตัวชมพูละเอียดไหมก็ละเอียดแต่ว่า
สู้ตัวฟ้าไม่ได้
ตัวฟ้าไม่ได้ตัวฟ้าละเอียดมากละเอียดแบบละเอียดเลยสำหรับหมูนะวัดกันไปเลยให้มันรู้ๆกันไปว่าอันไหนเซินเจิ้น หมดที่เราทำไปวันนี้มีกี่อย่าง6อย่างด้วยกันนะครับเราจะเห็นกันเลยหยาบที่สุดก็คือตัวนี้ตัวนี้คือหยาบสุดใช้แรงมือนะครับถามว่าได้ไหมก็ได้แหละโน้หมา
ปอกกระเทียมได้
ปอกกระเทียมได้
มันเหนื่อยไม่จำเป็น
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีแรงหน่อยก็จะดีนะครับถัดมาที่นี่เป็นตัวนี้นะแต่ตัวนี้ข้อดีของมันคือเขาออกแบบมาให้ safe สุด safe สุดหมายว่าเวลากดใช้ก็คือกดปั้งอย่างนี้เลยถูกไหมหมา
ใช่ไม่ต้องหมุนไม่ต้องล็อก
ก็คือว่าหมากดได้เลยใส่ได้เยอะมากแล้วก็มี2ใบพัดด้วยแต่ความละเอียดเนี่ยละเอียดปนหยาบกลางๆแต่ว่าปลอดภัยสุดดีสุดออกแบบมาได้ดีสุดส่วน2ตัวนี้ก็คือสูสีกันนะครับแล้วก็ตอนใช้ก็จะต้องแบบช่วยเขย่ามันนิดนึงด้วยเม็ดทุกอย่างเนี่ยตัวนี้ละเอียดละเอียดที่สุดแต่ตัวนี้ปั่นเนื้อได้ปั่นอย่างอื่นได้ละเอียดไหมละเอียดในระดับที่ค่อนข้างพอใจเพราะฉะนั้นก็คือต้องดูแล้วแต่
ปั่นยิบ แต่มันก็เหมาะอยู่ที่ว่าครอบครัวเราใหญ่แค่ไหนที่จะใช้มัน
ความชอบ ใช่สนใจตัวไหนครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามายังสิออกมา
เอาอันนี้ก่อน
จบตัวนี้ก่อนเอ๊ะ
โอเคฉันกลัวจะต้องทำความสะอาด
ขายของก่อนฝากขายของนิดนึงก็คือชอบตัวไหนครับอยากได้ตัวไหนเอามาขายในแอป SHOPGENIX เราคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ได้นะครับว่าอยากได้ตัวไหนซื้อไปเนี่ยได้คะแนนได้เงินคืนชวนเพื่อนได้เงินคืนเพื่อนก็ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าสังเกตโต๊ะเราก็คือพังมากมันยังมีอันที่เรายังไม่ได้ทำก็คืออุปกรณ์ทำความสะอาดโต๊ะนั่นเองแต่เราจะลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหมเพราะราคาคือถูกมาก นี่เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ทำความสะอาดโต๊ะกันเหมือนหลักพันหลักหมื่นในห้างมากเลยมาดูกันครับ ตัวเครื่องทำความสะอาดก็จะมีกล่องมันมาให้แล้วก็มีถ่านมาให้ซึ่งถ่านผมใส่ไปแล้วเรียบร้อยมาให้ตัวฟ้าๆนี้มาแมสหน้าเข้าไป
ว่ามัน โอเค
<laughs> อันนี้เขาบอกเป็นตีนตุ๊กแกแปะไปอะแปะตรงเนี้ยลองดู
มึงเอาให้มันเป็นแถวสิมึงเกินไปแล้วเอาเขี่ยคิวแถวนี้
นี่ไงอันนี้ไงอันนี้ไง
มันไม่พอมันยังต้องอีกนี่จะต้องเต็มเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดินเดินไปหลุดออกมาทำไงเขาให้มาใช้สำหรับหนึ่งชิ้น
หรอเอาอีกไม่ก็อาจจะ ไม่หลุด โอเคแล้วก็เหมือนจะต้องแกะตัวนี้ออกแล้วเราก็แปะตัวนี้เข้าไป
ให้มันตรงกัน อ่ะแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วดูซิ ว่ามันจะทำความสะอาดให้เราได้เพียงใด1 2 3
มันจะตกไหม
ไม่ตกนี
อ๋อมันจะรู้ว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้วยเหรอ
่ ไม่ตกเด้อ แต่ก็คือไม่สะอาด <laughs>
อยู่ที่
ไม่ผมว่ามันเต็มแล้วอุ้ยทำอะไรอ่ะอุ้ยทำอะไรเธอทำอะไรอ่ะ
<laughs> มันจะแปลงร่างตรงนั้นคงสกปรกมาก
โอ้คงสกปรกมาก
ถ้าสกปรกมากมันจะเช็ดซ้ำเช็ดซากชนมันก็กลับไงชนมันก็กลับไง
ชน โซนนี้อ่ะกล้องไม่เห็นนะ
กูว่าไปไม่ได้แล้ว จบแล้วชีวิตกู
ทำไงดีวะมันคือเช็ดฝุ่น
ใช่มันแค่เช็ดขยะ
มึงมันเก็บไม่ได้เลยอ่ะลองดูอีกอันนึงอ่ะ ไป
ไปดู
ตกไปแล้วตกไปแล้วลูกเป็นไปอย่างที่ทุกท่านเห็นยังไงหมาตัวนี้ยังไง
ให้ 3%
พอแล้วฝากอะไรหน่อยไหม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ
ก็ติดตามเราด้วยนะครับและก็อย่าลืมโหลดแอป SHOPGENIX ครับมาใช้นะครับแอป SHOPGENIX โหลดมาซื้อของแนะนำของอันไหนที่อยากให้เรามารีวิวแนะนำมาได้นะครับผมตอนจบยังไงมาอย่างนี้เหรอ
โชคดีทุกคน
ครับบ๊ายบายเจอกัน EP ต่อไปบ๊ายบาย